สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องพระครับ กับผมนะครับเสืออุบลนะครับ <coughs> วิรวรรณใจชื่นนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ นะฮะเป็นคลิปของสมเด็จไกเซอร์นะครับ หรือพระพิมพ์เศียรโล้นเศียรบาทนะครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับ พระสมเด็จนะฮะพระพิมพ์สมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนนะครับ พิมพ์พุทธซ้อนตามบันทึกตามตำรานะครับอนุญาตนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเดิมๆนะครับ ที่ได้มาเป็นพิมพ์พุทธซ้อนนะครับ นี่ครับพุทธศิลป์พุทธลักษณะนะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ ลงรักชาติแดงดำนะครับ ตามตำราบันทึกนะครับ ที่ผมเคยได้อยู่ดู YouTube ของท่านอาจารย์โจ๊กนะครับ ขออนุญาตเอ่ยถึงนะครับ เป็นพระประธานในโบสถ์ของวัดบวรนะครับ ด้านหลังเป็นพระประธานนะฮะ ด้านหน้าองค์เล็กนี่คือพระพุทธขออนุญาตนะครับ พระพุทธ ชินสีนะครับ ที่นั่งซ้อนกันอยู่นะครับ ด้านนี้ครับ เป็นเนื้อโลหะ ทองคำผสมหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องไปเช็คอีกทีนะครับแต่เป็นหล่อโบราณแน่นอนนะครับ บางท่านก็มีนะครับ มีเยอะเป็นเนื้อผงก็มีนะครับ เนื้อตะกั่วถ้ำชาก็มีนะครับ นี่นะครับ พุทธศิลป์พุทธลักษณะงดงามนะครับ ขออนุญาตนะครับเผื่ออาจจะไม่ชัด นี่ครับเป็น ด้านหลังเป็นพระพุทธรูปพระประธานนะครับ วัดบวรนะครับ ปางสมาธินะฮะแต่ด้านหน้าเป็นพระพุทธชินสีนะครับ ปางมารวิชัยนะครับ ดูบน ฐานนะฮะขาสิง3ชั้นนะครับ เนื้อเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ผ่านการล้างนะครับ ยังเนื้อเดิมๆครับมีลงรักปิดทองมีนะครับ เนื้อดินเนื้อกุอยู่นะครับ เป็นพระกุนะครับ คือหล่อแล้วก็เอาลักชาติแดงดำปิดองค์พระไว้นะครับ เพื่อรักษาเนื้อพระตามตำราของ พระสมเด็จโบราณหรือพระกุพระนี่ครับ ด้านหลังทองคำชัดเจนนะครับ ปิดทองคำเปลวทองสมัยโบราณนะครับ ไม่สมัยยุคนี้นะ พระสมเด็จนี้อายุ150 ปีขึ้นนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ ในบันทึกในตำรานะฮะสร้างราวๆ 2,350 นะฮะ2,500 2350 จนถึง 2415 นะครับ บางองค์ก็จะมี2 รศ24นะครับ มี อักษรจารึกไว้เยอะแยะนะครับ นะฮะรศ45นะครับ30ก็มีนะครับ2411 2412นะครับ2413 24 2401 2402ถ้าเป็นยุคนะฮะยุคไล่ยุคมา ตั้งแต่ยุคต้นนะครับก็2350ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มีหลายเนื้อมากนะครับ เนื้อตะกั่วถ้ำชาก็มีนะครับเนื้อผงก็มีนะครับอันนี้เห็นไหมครับเนื้อพระเดิมๆนะครับ เหมือนจะมีใบหน้านะครับเหมือนจะแกะแม่บล็อกแม่พิมพ์จะให้เห็นนะฮะนี่จะมีใบหน้าแต่ไม่ได้ล้างนะครับแต่ก็ไม่ชัดนะฮะแต่มีโครงเขา นี่ครับ นี่ครับมีใบหน้ามีอะไรนะครับสวยงามนะครับ เดิมนะครับ มูลค่าของพระสมเด็จไม่ต้องห่วงนะครับเนื้อผงก็นะฮะท่านที่เล่นเช่าหากันอยู่ก็จะรู้นะครับท่านที่มี ศรัทธาสะสมจริงๆมีกำลังทรัพย์นะฮะ ถ้า เนื้อตะกั่วถ้ำชาถ้าเป็นพุทธพิมพ์พุทธซ้อนหายากนะครับเขาบอกก็มีราคาหลากหลายล้านนะครับแล้วอันนี้มันขึ้นอยู่กับการตกลงนะฮะความพึงพอใจของ ท่านที่จะศึกษาสะสมเสาะแสวงหา นะฮะอันนี้ใต้ฐานนะครับ จะมีรอยตะไบนะครับแต่ไม่ได้ล้างนะครับมีช่อชนวนอยู่เนี่ยฮะรอยตะไบเห็นชัดนะแต่ตัดช่อชนวนอยู่แถวๆนี้นะครับช่อชนวน คือเก็บรักษาเนื้อพระไว้ไม่ล้างครับผมล้างมาหลายองค์นะครับ อันนี้ไม่ล้างไม่ขอล้างนะครับเก็บไว้ให้ดู มายังไงก็เก็บนี่ครับ เนื้อของพระนี่แหละครับจะบ่งบอกถึงอายุนะครับ ท่านที่ผู้ศึกษาสะสมเรียนรู้อยู่แล้วนะครับ เห็นพระองค์นี้ก็รู้เลยนะครับเป็นพระที่หายากมีหลายแม่พิมพ์นะครับมีที่ผมมีในมือตอนนี้ก็มี นะครับพิมพ์พิเศษ2หน้านะครับเป็นยอดขุนพลนะครับ ด้านหนึ่งเป็นพระประธานด้านหนึ่งเป็นยอดขุนพลนะครับมีพิมพ์แหวกม่านก็มีนะครับ พิมพ์ เกศชัยโย6ชั้น7ชั้นนะครับมีครับมีแล้วพิมพ์เกศบัวตูมปกโพนะครับเดี๋ยวก็จะทำให้ดูทีละคลิปนะครับพิมพ์ปกโพ8ปกโพ9นะครับมี เยอะแยะนะครับพิมพ์รัศมีข้างนะครับพิมพ์พระแก้วห่มคลุมนะครับพิมพ์เสียนโล้นก็ให้ดูไปแล้วนะครับคลิปที่แล้วนะครับพิมพ์เสียนบาทนะครับพิมพ์ไกเซอร์นะครับ นะฮะ มีหลังหนังสือจีนนะครับมีหลังพญาครุฑนะฮะมีมากมายนะฮะหลายหลังหลายเนื้อนะครับพระ เนื้อตะกั่วถ้ำชาก็มีเนื้อโลหะก็มีนะครับ นี่ครับไม่ใช่เนี่ยอันนี้ให้ดูนะฮะเดี๋ยวทำคลิปหน้านะครับอันนี้เนื้อโลหะนะครับ เป็นเนื้อเงินเนื้อผสมดีบุกหรือเปล่านะครับนี่หลังภาษาจีนแกะนูนขึ้นมานะครับหล่อโบราณเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ใต้ฐานด้านข้างนะครับแต่หนานะครับน้ำหนักดีมากนะฮะ หนาบางไม่เท่ากันแล้วแต่บล็อกแม่พิมพ์นะครับพระแพะแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละ แม่พิมพ์คนแกะแม่พิมพ์ออกแบบจะให้บางให้หนาตามจำนวน การสร้างตามที่ต้องการต้องให้ได้เยอะๆตามจำนวนที่กำหนดไว้หรือเปล่านะฮะในสมัยนั้นเพื่อแจก ประชาชนนะครับทุกชนชั้นวรรณะที่มาร่วม พิธี ในครั้งนั้นมาร่วมบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างศาลาพิธีการใหญ่มาสนับสนุนกิจการงานของพระพุทธศาสนาหรือของประเทศชาติบ้านเมืองในยุคนั้นสมัยนั้นโดยมีพระมหากษัตริย์เป็น พระประมุขพระประธานนะครับเราก็มีพระ สมเด็จพุทธจารย์โตท่านและพระเกจิ ในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับที่มี การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะฮะเพียงที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสของคน นะทุกชนชั้นวรรณะนะฮะไม่ใช่ว่าทั้งคนไทยคนจีนพ้นทะเลนะครับพ่อค้าพาณิชย์เยอะแยะมากมายชาวฝรั่งต่างชาตินะครับที่เกิดอยู่ในยุคนั้นสมัยนั้นเพื่อแจกนะครับ เนื้อผงก็แจกนะครับชาวบ้านแจกไปนะครับเนื้อโลหะก็แจกนะฮะ แจกมาตามลำดับขั้นนะครับเนื้อโลหะนี่ก็จะเป็นนะฮะข้าราชบริพารหรือว่า นะฮะเจ้าฟ้ามหากษัตริย์นะฮะ ในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ แบบที่แกะก็คือใช้พระประธาน ในโบสถ์ในวัดที่สำคัญสำคัญเหล่านั้นนะครับเป็นแม่แบบคนที่ออกแบบแกะก็ต้องประชุมกันนะครับจะเอาอะไรเป็นแม่แบบแม่พิมพ์นะครับมีกรมช่างเยอะแยะมากมายนะครับ ช่างกรมวังหน้าวังหลังช่างบ้าน ช่างหล่อช่างสิบหมู่นะครับมีท่านหลวงวิจารณ์ครับท่านหลวงสิทธิ์นะครับเป็น ประชุมมีพุทธจารย์โตท่านนะครับมีหลวงปู่คำนะครับเยอะแยะนะครับมีคนจดบันทึกแล้วก็ออกแบบมาถวาย ช่างที่มีความสามารถในเชิงช่างการหล่อพระนะครับโบราณนะครับมีพิธีใหญ่นะครับ ต้องใช้โลหะอะไรบ้างนะครับที่มีในยุคนั้นนะครับเพราะคนมีจิตศรัทธามีโลหะนั้นก็นำมานะครับ เคยมีคนเอาไปตรวจสอบแล้วนะครับ เที่ยวที่แล้วผมก็เอ่ยขออนุญาตเอ่ยอีกแล้วกันนะครับ นะฮะที่คลิปพี่ไตรเทพไกรงูนะครับเป็นคลิปที่ผมติดตามชื่นชอบนะครับขอบพระคุณพี่เขาด้วยนะครับ ทำคลิปวิดีโอได้ดีมากนะครับแล้วก็ไปตรวจ เคยเอาเนื้อโลหะมีคน เอาเนื้อโลหะไปตรวจที่ลพบุรีที่ท่านอาจารย์ละออชูใจนะครับ มีถึง11ธาตุนะฮะสูงสุดนะครับ10ธาตุเป็นอย่างต่ำ9ธาตุ10ธาตุแร่ผสมนะครับ ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับเพราะ คนมีจิตศรัทธานะไม่ต้องห่วงนะครับเยอะแยะมากมายทุกชนชั้นวรรณะ เนื้อขององค์พระนี่แหละครับช่องส่องพระจะย้ำทุกครั้งนะครับนี่ผิวเดิมของท่านนะไม่ได้ล้าง เนื้อขององค์พระนี่แหละครับเนื้อของพระนี่แหละแล้วก็ ประวัติศาสตร์การบันทึกตำรานะครับผู้เรียนรู้ส่งต่อบอกกล่าวมานะครับแล้วก็ มีบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ที่เฮียยอดท่านมีไว้นะครับศูนย์สมบัติ3เป็นมีทุกแม่พิมพ์เยอะแยะนะ หลายเนื้อหลายบล็อกแม่พิมพ์นะ ท่านสะสมพระสมเด็จเนื้อแท้นะไม่ว่าจะเนื้ออะไรนะครับ ดีหมดนะครับ ให้ศึกษาเรียนรู้ท่านจะได้พระแท้พระจริงมาอยู่ในมือนะครับพุทธคุณธรรมคุณนะครับเป็นพระส่งต่อให้ลูกให้หลานนะครับ ส่งต่อความรู้สืบทอดมรดกไทยสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาไว้นะครับ นะฮะท่านใดที่สนใจติดต่ออยากเห็นองค์จริงนะฮะผมทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับยินดีนะครับแบ่งปันถ้าจะเกิดประโยชน์สูงสุดในบวรพุทธศาสนานะครับ ผมได้ปัจจัยมาผมก็ต้องนำไปแบ่งพุทธศาสนานะครับ ที่แล้ว นะครับคลิปที่แล้วโทรศัพท์หายผมทำไว้นะครับมีผู้ติดตามตั้ง120 125 คนนะฮะทำ2 เดือนนะครับโอ้กราบขอบพระคุณนะฮะ ก็หวังว่าจะได้รับ การกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะยินดีน้อมรับทุกความคิดเห็นนะครับ ทุกท่านนะฮะติชมได้นะครับแท้ไม่แท้จริงไม่จริงถึงไม่ถึงทันไม่ทันน้อมรับนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เปิดสำหรับนะฮะความทุกคอมเมนต์ทุกนะฮะหรือมีคำแนะนำอยากจะให้ความรู้ผมเพิ่มเติมก็ ส่งข้อความมานะครับนะฮะ หรือท่านที่มีอยู่ก็ออกมาทำคลิปเยอะๆนะครับทำกันเยอะๆนะครับส่งต่อบอกต่อกันเยอะๆนะครับจะได้มีความรู้กันเยอะๆนะครับ เราก็เดินไปตามทางที่เรามีเนี่ยครับผมก็นำเสนอพระ ในมือของผมที่ผมมีนะฮะได้ถือครองอยู่ในขณะนี้นะครับไม่ได้ไปบอกกล่าว ไม่ได้ไปกล่าวล่วงว่าพระใครจริงไม่จริงเท็จไม่เท็จนะฮะ ท่านผู้ศึกษาสะสมดูเอาเองแล้วกันนะครับพระในมือผมนี่เป็นยังไงเนื้อของท่านเป็นยังไงนะครับ ไม่ต้องบอกเชื่อผมทั้งหมดว่าพระผมแท้นะครับ ท่านมีก็เก็บไว้ฮะท่านไม่เชื่อก็ไม่ต้องนะครับไม่ต้องเก็บนะครับท่านไหนไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันท่านไหนเชื่อว่าเป็นจริงเป็นแท้ก็เก็บหาเก็บสะสมนะครับ นะท่านที่ผู้ ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับเป็น นับวันก็ทรงคุณค่าหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีคนเก็บนะตามเก็บเยอะนะครับเดี๋ยวนี้กำลังเป็นที่ฮือฮาเก็บเงียบๆนะครับแต่ก็ มีกระแสลึกๆว่า ออกมาเรื่อยๆว่ามีคนเก็บนะผมก็ทำคลิปในพระที่ผมมีนะครับ สุดท้ายนี้ก็นะครับขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกล่าวถึงบุคคลท่านไหนที่ไม่สมควรนะฮะ ได้โปรดเมตตานะครับผมยังศึกษาใหม่เรียนรู้น้อยนะครับ ถ้าเอ่ยพาดพิงถึงท่านนะฮะในทางที่ไม่ดีไม่งามก็ขอกราบขออภัยขอขมากรรมด้วยกันนะฮะอย่าถือโทษโกรธเคืองผมเลยนะครับ นะฮะท้ายนี้ก็ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะฮะคุณสมเด็จพุทธจารย์โตท่านนะฮะคุณหลวงปู่ทวดพระอรหันตคุณทุกรูปทุกนางตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ช่วยปกป้องคุ้มครองนะฮะพวกเราชาวพุทธนะฮะชาวไทยทุกคนทั้งใน ประเทศนอกประเทศนะครับขอให้พ้นจากวิกฤตภัยนะฮะโรคร้ายโรคโควิดโรคหา โรคอหิวาตกโรคหรือโรคอะไรก็ตามแต่ให้บ้านเมืองกลับมาสงบสุขร่มเย็นนะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านทุกคนนะฮะ สวัสดีครับผม